ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ สตาร์อนาคตไกลของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นเดินทางพร้อมครอบครัวถึงแมนเชสเตอร์ เพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยมีการหารือกับตัวแทนของสโมสรเป็นเวลาหลายชั่วโมง ตามรายงานจากบิลสื่อดังเยอรมัน แม้ก่อนหน้านี้เจ้าตัวและคุณพ่อฮันส์จะให้ความสนใจบาเยิร์นมิวนิกมากกว่า แต่สถานการณ์ล่าสุดนั้นเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อฝั่งแมนซิตี้แสดงความจริงจังในการเดินหน้าเจรจาเต็มตัว ขณะที่เรือใบสีฟ้าก็พร้อมจ่ายค่าตัวใกล้เคียงกับที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือราว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในขณะเดียวกันบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นเป้าหมายดั้งเดิมของเวียร์ตซ์อาจถอยออกจากดีลนี้ เนื่องจากไม่พร้อมจ่ายเงิน หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งน้อยกว่าที่เลเวอร์คูเซ่นต้องการถึง ห้าสิบ ล้านยูโร แม้จะไม่มีการพบกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดยตรง เนื่องจากเจ้าตัวไม่อยู่ในอังกฤษ แต่การเดินทางของเวียร์ตซ์และครอบครัวครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าแมนซิตี้กำลังกลายเป็นตัวเต็งในการคว้าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ไปร่วมทีม